โอเคครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผมช่อง BALL ปลาวาฬซิ่งครับ วันนี้ผมก็จะมา ไล่รถ Wave 110นะครับนี่ ในรถ Wave 110ครับ ตอนนี้ก็เป็นเดิมๆนะลงแค่ล้อ กับไล่สเตอร์ครับสเตอร์ก็เป็นเบอร์14-34นะครับ14-34ผมจะไล่คันนี้เป็นทีละ step ครับ คลิปนี้ก็เป็นเดิมๆไล่สเตอร์ไปก่อน คลิปหน้าใส่ท่อไล่สเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับใส่พวกแคมเรือนหัวฉีดนะครับ กล่องก็ใช้เป็นกล่องเดิมนะครับผมใช้เป็นกล่องเดิมนะ นี่เดิมๆนะครับนี่เดิมๆเลย ท่อก็เดิม นี่ท่อแตกพร้อม ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันในหมวกนะครับ เราจะวัด GPS ให้ดูนะครับว่ามันจะได้เท่าไหร่กับคน น้ำหนัก80โลนะครับ กับสเตอร์เบอร์14-34นะครับเอามันจะได้เท่าไหร่ GPS ไปครับเจอกันในหมวกครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็มา ถึงทางที่จะลองจับ GPS Wave 110ของผมครับ เดี๋ยวครับ ขอเปิดแอปแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเขาลื้อใหม่ มา ไปสเตอร์ก็เป็น14-34นะครับน้ำหนักคนขับ80โลนะครับ ดูนะมันจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวขอลองใหม่สักรอบนะครับ เดี๋ยวขอลองจะใหม่กัน เดี๋ยวรีใหม่แป๊บนึง อะไรวะ อะไรถ่ายคลิปไม่ตัดเฉยวะ ต้องไม่ถ่ายคลิปหรือตัดดีหรือวะสเตอร์ไม่ตัดเท่าไหร่วะ GPS 105นะครับ สเตอร์ 14-34 ครับเดิมๆ GPS 105นะ เดี๋ยวคลิปต่อไปมาใส่ท่อไล่สเตอร์ใหม่นะครับ ทำไมตอนถ่ายคลิปไม่ตัดวะ ตอนไม่ถ่ายแม่ง ตัดอยู่ประมาณหน้าไม้125นี่นะครับ